สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกแมตช์หนึ่งนะครับ ถล่มขั้นเทพหมดท่า วันนี้สาวธุรกิจนะครับ ขอประลองกับฝีมือขั้นเทพ มาพบกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ วันนี้ สาวธุรกิจนักธุรกิจสาวนะครับ ขอประลองอีกครั้งนะครับ เคยมาแล้วรู้สึกจะเป็น ครั้งหนึ่งนะครับ คราวนั้นก็ประสบผลสำเร็จกลับไปนะครับ วันนี้ก็มา ทบทวนหรือว่ามา ประลองอีกทีนะครับ วิทยายุทธจะก้าวหน้า ขนาดไหนนะครับ โอ้ ขั้นเทพเดินพลาดเข้ามาแล้วนะครับ แบบนี้การกินฟรีเกิดขึ้นแน่นอน นะครับ กินฟรีครับได้เปรียบทันที หมากสูสีกันกินฟรีไม่ได้นะครับ ถ้ากินฟรีต้องมีการแลกได้คืน กินฟรีเสียเปล่านี่แย่เลยนะครับ ยิ่งแลกไปเรื่อยๆก็ยิ่งจะหมดไป ความได้เปรียบไม่ได้กลับคืนมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเสียฟรีก็อย่าเสียโดยไม่เกิดประโยชน์อะไร กระดานนี้เราดูสิครับว่าขั้นเทพจะได้ประโยชน์อะไรกลับขึ้นมาไหม ในการที่เสียหมากฟรีเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาแลกก็แลกแทรกมาเลยนะครับแทรกไปกิน ต่างคนต่างกิน นะครับ ก็ สาวธุรกิจก็ได้เปรียบอยู่ นะ กินฟรีนะครับ ยอมนะครับขั้นเทพยอม ธุรกิจสาวขึ้นนำ 1-0 ครับ กระดานที่2กระดานที่1ขั้นเทพยอมง่ายๆนะครับ เห็นทีไปไม่ได้ไปไม่รอดก็ยอมขอยอมแพ้นะครับ มากระดานที่2ไปเลยนะครับ กระดานนี้จะมาลักษณะไหนอีกสำหรับหมากฮอสขั้นเทพ หมากฮอสขั้นเทพมันมีมาตรฐานสูงนะครับ <coughs> อันใดที่ไม่ ได้เตรียมงานไม่ได้ฝึกมาอย่างดีก็เอาชนะยากนะครับหมากฮอสขั้นเทพ มาแล้วครับกระดานนี้เป็นไงแรกครับ หมากยังไม่ได้เสียเปรียบ หรือได้เปรียบกันนะครับ มาถึงตอนนี้จะเป็นอย่างไร สูสีกันครับช่วงนี้ เทพแทรกเข้ามากิน หลบไม่ให้กิน สาวธุรกิจก็จะเข้าฮอตเหมือนกันนะครับ ครับ แบบนี้ก็เสียเปรียบทันทีสำหรับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ กินได้แต่ว่าถูกค่าฮอต กินไปครับ แล้วก็ถูกค่าฮอต เนี่ยครับ จบเลยครับถูกค่าฮอตอย่างนี้ ถึงหมาก ขั้นเทพจะมากกว่าแต่ว่า โอ้หมากนี่น่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ถูกค่าฮอตแต่ว่า เข้าฮอตตัวอื่นแทนก็ได้เปรียบขึ้นมาอีก เนี่ยครับ เข้าฮอตแล้วก็สามารถที่จะไล่จับกินฟรีได้ ไล่กินฟรี เนี่ยครับไล่กินฟรี ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนได้กินฟรี ก็ได้เปรียบอีกเหมือนเดิม นะครับ กินฟรีหนึ่งตัวก็ได้เปรียบทันทีนะครับแล้วก็ สามารถ กำชัยชนะได้ในกระดานที่2นี้นะครับ หนีห่าง 2-0 ครับ ธุรกิจสาวนะครับ หนีห่าง 2-0 กระดานที่3มาชมกระดานที่3กระดานสุดท้ายครับวันนี้ เล่นกัน จะ3กระดานนะครับใช้เวลาประมาณ9นาทีประมาณ8นาทีเศษ มาลุ้นว่า สาวธุรกิจจะปล่อยให้เสียสักกระดานไหมครับหรือว่าจะเสียแต้มสักแต้มไหม เรามาลุ้นอีกทีว่าหมากฮอสขั้นเทพจะโดนถล่มหรือไม่ สูสีกันมากครับช่วงนี้ครับ เดินมากระดานมาตา10โอ้อย่างนี้ก็ แลกกินสอง กินสองไหม โอ้ไม่กินสองนะครับ เสียดายนะครับไม่เป็นไร ยังโอกาสยังดีอยู่ หาทางเข้าฮอต คู่ต่อสู้ก็จะเข้าฮอตเหมือนกัน เมื่อสักครู่ถ้ากินสองแล้วก็ดีกว่านี้นะครับ สาวธุรกิจสาวสวยนะครับจากกรุงเทพมหานคร นะครับ โอ้ อย่างนี้ก็ นักธุรกิจสาวจะทำอย่างไรนะครับ เข้ากินเลยนะ นี่ครับเข้ากินเลย แหลกนี่เหรอ กินสองไปเลยนะ กินคืนกินคืนอีกนะครับ หมากก็ ถือว่าได้เปรียบ ยังได้เปรียบอยู่นะครับ เข้าฮอตไว้ค้ำไว้ก่อนเข้าฮอตแล้ว เนี่ยครับ นักธุรกิจสาวท่านนี้ รอบคอบ ยังรักษาความได้เปรียบของหมากอยู่นะครับ นี่ครับเข้าฮอตสองตัวแล้ว ขั้นเทพจะทำอย่างไรนะครับ โอ้พลาดไปอีกขั้นเทพนะครับแบบนี้ก็โดนแลกค่าฮอตนะครับ แรกนะครับ ฮอตกิน ค่าฮอต สองตัวไปเลยนะครับ จบเกม สาวธุรกิจ ชนะขาด 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ